ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเล่นเกม rov ตอนอยู่ในหน้าดาวน์โหลดพวกคุณก็คงจะเคยเห็นโปรไฟล์ประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งทุกคนก็อาจจะบอกว่าเออแม่ง act อ่ะพอไอ้ skin นี้อ่ะแม่ง act กว่าเดิมอีกอ่ะไอเชี่ยนี้แม่ง act กว่าเดิมอีกเอาจริงๆแต่มันจะมีตัวตัวหนึ่งครับที่คุณไม่จำเป็นต้องมี skin สวยๆที่คุณไม่จำเป็นต้องมีโล่ตันเพื่อ act สาวคุณก็สามารถ act ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นตัวนี้เป็นแล้วคุณชนะ และไอ้ตัวนั้นนะครับผมก็คือคน carry ทั้ง 7 ครับและหลายๆ คนก็อาจจะงงนะครับว่าไอ้ carry กระจอกพันนี้เนี่ยนะมันจะ act มากกว่า 3 ตัวที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ทุกคนลองนึกสภาพดูนะครับระหว่างฟลอเรนติโนที่ 1v5 แล้วชนะกับไอ้เหี้ยแก่ carry ตัวหนึ่งที่แม่ง 1v5 แล้วแม่งเสือกชนะ แน่นอนว่าหลายๆ คนก็คงคิดนะครับว่าโมเรน 1-5 เนี่ยนะมันโคตรเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำให้มันเป็นไปได้เนี่ย คุณโคตรจะหล่อเท่ smart hard ไม่ว่าไอ้ตัวที่คุณเล่นเนี่ยมันจะคือไอ้แก่ที่ถือปืนซึ่งแม่งไม่มีความหล่อเท่เลยสักอย่าง เมื่อเทียบกับไอ้หนุ่มหน้ามนที่แม่งแค่ขึ้นยาพิปาแล้วปาดอกแล้วเก็บหนึ่งสาวแม่งก็กรีดแล้ว แต่เชื่อได้เลยครับว่าถ้าคุณสามารถทำอย่างนั้นได้จริงเนี่ยคือคุณโคตรหล่อเท่เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปลง rank นะครับ คนที่ act อ่ะคือเพื่อนมึงที่แบก